สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่เศรษฐกิจเอเชียที่พึ่งพาการส่งออกและเผชิญกับภาษีศุลกากรตอบโต้ในปริมาณสูงสุดกับสหรัฐกำลังนำหน้าคู่แข่งจากตะวันตกในการเจรจาการค้ากับรัฐบาลที่นำโดยโดนัลด์ทรัมป์ประสบการณ์ในอดีตแสดงให้เห็นว่าข้อตกลงการค้าที่ครอบคลุมต้องใช้เวลาหลายเดือนหรือหลายปีจึงจะเสร็จสมบูรณ์ซึ่งเป็นเวลาที่ประเทศต่างๆทั้งเกาหลีใต้ญี่ปุ่นและอินเดียไม่มีเนื่องจากสินค้าส่งออกไปยังสหรัฐจะเผชิญภาษีที่พุ่งสูงเกือบร้อยละ ยี่สิบห้า ในอีกเพียงสองเดือนเศษโดยเวียดนามจะถูกเก็บภาษีสูงถึงร้อยละ สี่สิบหก และไทยที่ร้อยละ สามสิบหก สิ่งที่มีแนวโน้มเป็นไปได้มากกว่าสำหรับประเทศเหล่านี้คือข้อตกลงชั่วคราวขนาดเล็กที่มุ่งเป้าหมายเพื่อระงับการกลับมาของภาษีศุลกากรที่รุนแรงที่สุดของสหรัฐก่อนที่ระยะเวลาผ่อนผัน เก้าสิบ วันจะสิ้นสุดลงช่วงต้นเดือนกรกฎาคมซึ่งจะช่วยให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สามารถประกาศความสำเร็จอย่างรวดเร็วในนโยบายการค้าที่สร้างความปั่นป่วนของเขาสกอตต์ เบสเซนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังระบุเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่ามีคู่ค้าที่สำคัญของสหรัฐ สิบแปด รายรวมถึงจีนซึ่งอยู่ในระหว่างการเจรจาพิเศษสำหรับคู่ค้าอีก สิบเจ็ด รายมีกระบวนการเจรจาภายใน เก้าสิบ วันซึ่งเบสเซนกล่าวว่าบางประเทศมีความคืบหน้าไปด้วยดีมากโดยเฉพาะกับประเทศในเอเชียค่ะ ไปกันที่ฟินแลนด์กันบ้างค่ะที่ได้จัดสรรงบประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโรสำหรับวางแผนก่อสร้างเส้นทางรถไฟสายใหม่ที่จะเชื่อมต่อฟินแลนด์กับสวีเดนและนอร์เวย์ซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านในกลุ่มนอร์ดิกโดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออำนวยความสะดวกในการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ของทหารในเนโตในกรณีที่เกิดสงครามโดยเฮลซิงกิได้ละทิ้งนโยบายความเป็นกลางที่ยึดถือมายาวนานและเข้าร่วมกับเนโตในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสาม โดยอ้างถึงความกังวลด้านความมั่นคงเกี่ยวกับความขัดแย้งในยูเครนขณะที่สวีเดนก็ได้เดินรอยตามในปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยเหตุผลเดียวกันในการตอบโต้มอสโกให้คำมั่นว่าจะเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับแนวป้องกันในพื้นที่ตะวันตกเฉียงเหนือในบริเวณที่มีพรมแดนติดต่อกับรัสเซียขณะเดียวกันก็มีการอ้างจากแหล่งข่าวจากรัฐบาลที่ไม่เปิดเผยชื่อระบุว่าโครงการรถไฟดังกล่าวเริ่มต้นขึ้นแล้วหลังจากที่รัฐบาลฟินแลนด์ได้จัดสรรงบประมาณสำหรับการวางแผนซึ่งต้นทุนของโครงการทั้งหมดอาจสูงถึงหลายพันล้านยูโรขณะที่งานก่อสร้างจริงคาดว่าจะดำเนินไปจนถึงช่วงทศวรรษ สองพัน สามสิบ โดยรัฐบาลฟินแลนด์กำลังหวังที่จะได้รับเงินทุนสนับสนุนจากสหภาพยุโรปสำหรับโครงการนี้ลูลูราเน ซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมและการสื่อสารของฟินแลนด์ อธิบายถึงความจำเป็นของโครงการทางรถไฟ โดยอ้างถึงภัยคุกคาม ซึ่งคาดว่าจะมาจากรัสเซีย ทั้งรถถังและปืนใหญ่จะต้องสามารถเคลื่อนย้ายได้ในทุกสถานการณ์ ตามที่ราเนเน้นย้ำค่ะไปกันที่ภาพประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในพิธีศพของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐได้นั่งลงจับเข่าคุยกับโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครน แต่พบว่าประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครงของฝรั่งเศสถูกมองข้ามไปในภาพดังกล่าว แม้เซเลนสกี้จะคาดหวังว่าเขาจะเข้าร่วมด้วยทรัมป์และเซเลนสกี้พบกันครั้งล่าสุดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ทำเนียบขาว ซึ่งการประชุมที่ตั้งใจจะสรุปข้อตกลงแร่ธาตุระหว่างสหรัฐและยูเครน รวมถึงการหารือเกี่ยวกับการหยุดยิงกับรัสเซีย สิ้นสุดลงอย่างกระทันหัน ท่ามกลางการโต้เถียงอย่างรุนแรงกับรองประธานาธิบดีเจดีแวนส์ ซึ่งนำไปสู่การ walk out ออกจากทำเนียบขาวของผู้นำยูเครนขณะเดียวกันภาพที่เห็นในวาติกันแสดงให้เห็นว่าเซเลนสกี้กำลังเดินไปยังพื้นที่นั่งร่วมกับทรัมป์โดยเขาหันกลับไปหลายครั้งคาดหวังว่ามาครงจะเข้าร่วมด้วยเก้าอี้สามตัวถูกจัดเตรียมไว้ซึ่งบ่งชี้ถึงแผนการหารือสามฝ่ายขณะเดียวกันเมื่อประธานาธิบดีฝรั่งเศสเข้ามาเซเลนสกี้ทักทายเขาด้วยรอยยิ้มและเชิญชวนให้เข้าร่วมแต่เพียงไม่กี่นาทีต่อมาเจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็ได้ยกเก้าอี้ตัวที่สามออกอย่างเงียบๆก่อนที่การประชุมจะเริ่มขึ้นแสดงให้เห็นว่าทรัมป์ทำท่าทีอย่างเปิดเผยในขณะรักษาท่าทางที่มั่นคงเป็นสัญญาณว่าการสนทนาจะเป็นระหว่างเขากับเซเลนสกี้โดยตรงในที่สุดมาครงก็ถอยกลับเมื่อทั้งสองพูดคุยกันโดยตรงแค่สองฝ่ายเท่านั้น ภาพถ่ายจับภาพการเปลี่ยนแปลงของสีหน้าของเซเลนสกี้จากมั่นใจเป็นตึงเครียดอย่างเห็นได้ชัดเมื่อตระหนักว่าเขาจะต้องเผชิญหน้ากับทรัมป์เพียงลำพังโดยการพูดคุย สิบห้า นาทีเกิดขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นมีการคาดการณ์ว่าประธานาธิบดีสหรัฐได้กดดันให้เคียฟยอมรับว่าสิ่งที่สื่อเรียกว่าข้อเสนอสุดท้ายของเขาในการยุติการสู้รบขณะที่ข้อเสนอของวอชิงตันเกี่ยวกับการหยุดความขัดแย้งตามแนวรบปัจจุบันและการยอมรับว่าไครเมียเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียเป็นเงื่อนไขที่ผู้นำยูเครนปฏิเสธอย่างเด็ดขาดค่ะ ไปต่อกันที่สถานการณ์ในตลาดทองคำค่ะที่นักลงทุนแห่ถือครองทองคำท่ามกลางความผันผวนทางการค้าและภูมิรัฐศาสตร์ราคาทองคำพุ่งทำสถิติใหม่ในปีนี้ซึ่งตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา ทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่นักลงทุนพึ่งพาในช่วงเวลาที่มีความไม่แน่นอนทางการเมืองและเศรษฐกิจ สถานะของทองคำในฐานะสินค้าที่มีมูลค่าสูงที่เชื่อถือได้ ซึ่งสามารถขนส่งและขายได้ทุกที่ ทำให้เกิดความรู้สึกปลอดภัยเมื่อทุกอย่างกำลังปั่นป่วน นักลงทุนชื่อดังอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์เคยเรียกโลหะมีค่าชนิดนี้ว่าเป็นสินทรัพย์ที่ไร้ประโยชน์ โดยบอกกับผู้ถือหุ้นของ Berkshire Hathaway เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ว่าหากคุณเป็นเจ้าของทองคำหนึ่งออนซ์ตลอดไป คุณก็จะยังคงเป็นเจ้าของทองคำหนึ่งออนซ์เมื่อสิ้นสุดแต่นักลงทุนได้แสวงหาความปลอดภัยในทองคำแท่ง เนื่องจากวาระทางการค้าและภูมิรัฐศาสตร์ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ทำให้ตลาดหุ้น พันธบัตร และสกุลเงินผันผวน พวกเขาจึงเทเงินลงทุนในกองทุน อี ที เอฟ ที่รองรับด้วยทองคำอย่างมาก ทำให้มีเงินไหลเข้าถึง สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ในไตรมาสแรก ตามข้อมูลของสภาทองคำโลก ซึ่งสูงที่สุดนับตั้งแต่การระบาดของโควิด สิบเก้า การแห่ซื้อทองคำผลักดันให้ราคาทำสถิติสูงสุดใหม่อย่างต่อเนื่อง พุ่งทะลุ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ ช่วงกลางเดือนที่ผ่านมา ต่อเนื่องจากการปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งตั้งแต่ปีที่แล้ว โดยโลหะสีเหลืองนี้มีผลต่อการดำเนินงานที่ดีกว่าสินทรัพย์หลักเกือบทุกประเภทในปีนี้ โดยราคาปัจจุบันสูงกว่าช่วงเดียวกันของ ห้า ปีก่อนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่การจับตาพระสันตะปาปาพระองค์ต่อไป ซึ่งระหว่างสมณสมัยของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสจำนวนพระคาร์ดินัลทั่วโลกมีการเปลี่ยนแปลงบางส่วน โดยมีแนวโน้มลดสัดส่วนในทวีปยุโรป แต่พระคาร์ดินัลจากยุโรปยังคงมีสัดส่วนสูง เมื่อเทียบกับจำนวนคริสตชนคาทอลิกทั่วโลกที่อาศัยอยู่ในยุโรป การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวอาจส่งผลต่อการลงคะแนนเลือกพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่ ซึ่งอาจเริ่มขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า Statista รายงานว่าจากข้อมูลต่างๆที่รวบรวมโดย Pew Research Center ปรากฏว่าร้อยละสี่สิบเอ็ดของพระคาร์ดินัลที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่หลังการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสมาจากทวีปยุโรปค่ะ ซึ่งลดลงจากร้อยละห้าสิบเมื่อปี สองพันสิบสาม ในช่วงการเลือกพระสันตะปาปาครั้งก่อน พระสันตะปาปาทรงเป็นผู้แต่งตั้งพระคาร์ดินัล และในช่วงสมณสมัยของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส จำนวนพระคาร์ดินัลจากเอเชียแปซิฟิกเพิ่มขึ้นจากร้อยละสิบเป็นร้อยละสิบแปด ขณะที่สัดส่วนพระคาร์ดินัลจากแอฟริกาใต้และซาฮาราเพิ่มขึ้นจากร้อยละแปดเป็นร้อยละสิบสองค่ะ ทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ ห้า ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัย รายงานค่ะ